นะโมเมสัพพพุทธานัง อุปปันนานังมเหสีนัง ตัณหังกโรมหาวีโร เมธังกโรมหายโส สารนังกโรโลกะหิโต ทีปังกโรชุตินทโร โกทัญโยชนะปาโมโข มังคโลปุริสาสโพ สุมโนสุมโนทีโร เลวโตรติวัฒโน โสภิโตคุณสัมปันโน อโนมัททัสสีชนุตตโม ปทุโมโลกะปัจโชโต นารโทวรสารถี ปทุมุตตโรสัตตสาโร สุเมโทอัปปติปุคโล สุชาโตสัพพะโลกักโค ปิยทัสสีนารสโพ อัฏฐทัสสีการุณิโก ธัมมทัสสีตโมนุโท สิทธัตโถอัสโมโลเก ติโสจะวะทะตังวะโร ปุสโสจะวะระโทพุทโธ วิปัสสีจะอนุปโม สิกขีสัพพหิโตสัทธา เวสสภูสุขทายโก กกุสันโธสัทธวาโห โกนาคมโนระนันชโห กัสสโปสิริสัมปันโน โคตโมสักยปุงคโว พุทโธสัพพัญญุตยาโน มหาชนานุกัมปโก ธัมโมโลกุตตโรวโร สังโฆมัคคะภลัตโถจะ อินทสุวรรณปารมีเถโร อิจเจตังรัตนัตตยัง เอตัสสะอนุภาเวนะ สัพพทุกขาอุปัฏฐวา อันตรายาจนัสสันตุ ปุญญลาภมหาเตโช สิทธิกิจจัง สิทธิลาโภ สัพพะโสถีภวันตุเมติ